ปีหนึ่งมีครั้งเดียวจะพลาดได้ไง ก็ต้องมาล่องแพที่แม่วางสิคะ รอบเนี้ยเพื่อนแต่ละคนก็คือแซ่บๆทั้งนั้นอะอย่างนี้โมไม่ยอมหรอกค่ะ เต้นด้วยไปเลยหนึ่งกลุ่มแล้วประเด็นคือแดดที่เนี่ยแรงไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะโมมีตัวช่วย พกมาทุกที่สเปรย์กันแดดของ Skintific ค่ะ เผื่อทุกคนไม่เชื่อว่าอากาศมันร้อน ตอนแรกฝาของน้องเนี่ยเป็นใสๆแบบนี้นะ แล้วดูตอนนี้เขาเปลี่ยนสีเป็นสีส้มแล้ว เห็นไหมแดดมันร้อนจริงๆอะโมก็จะฉีดไปเลยนะคะ ทั้งตัวทั้งหน้า น้องเขาคือบางเบาฉีดซ้ำง่าย ที่สำคัญ makeup ไม่ไหลเยิ้มค่ะ เขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก เป็นสเปรย์ละอองละเอียด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาโนเมตร บอกเลยว่าไม่รู้สึกถึงความเหนียวเหนอะหนะเลย แต่ว่ามันกลับสดชื่นมากกว่า ก็คือรู้สึกดีทุกครั้งที่ฉีดอะถ้าไม่พกมานี่คือกลับไปบ้านอะดำแน่เลย จากนั้นก็ไปลุยกันเลย คืออยากจะบอกว่าแพเนี้ยมีแต่สาวๆนะคะ มีผู้ชายแค่คนเดียว เวลาจะสาดน้ำพวกหนูก็ใจเย็นกันหน่อยนะคะ ลองไปลองมาก็เจอน้องช้างด้วย นี่สิปางช้างก็ต้องมีช้าง แล้วไม่รู้คิดไปคนเดียวหรือเปล่านะว่าปีเนี้ยคนเยอะมากค่ะทุกคน หันไปทางไหนก็มีแต่แพติดๆกันทั้งนั้นเลย
คนเยอะมาก
ตอนนี้คือแบบโดนสาดจนหนาวไปหมดแล้วอะขอพักมาเต้นสักหนึ่งกลุ่มค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอฉีดซ้ำหน่อยเถอะ เพื่อนก็คือเอาไปฉีดฉ่ำเลย ก็คือฉีดแล้วมันสดชื่นอะใครๆเขาก็อยากฉีด เอาดีมากับเพื่อนหลายคนก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ใครยังไม่เคยมาต้องมาลองละ ล่องแพแม่วางค่ะ